จากกรณีที่นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งเป็นแกนนำของพรรคเพื่อไทย ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าที่พรรคเพื่อไทยมีมติ เสนอร่างพรบนิรโทษกรรม โดยไม่รวมผู้กระทำผิดมาตรา 112 ไปด้วย จะไม่เสียมวลชน เพราะเป็นข้อตกลงตั้งแต่ การร่วมรัฐบาล ผมคิดว่ามีสมาชิกพรรคเพื่อไทยหลายคนคิดแบบนี้ คือไม่สนใจ คำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนก่อนหน้านี้ แต่เอาเงื่อนไข ที่ตกลงกันล่าสุดว่าตกลงอย่างไรก็ปฏิบัติอย่างนั้น ไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีการตบัดสัตย์ พรรคเพื่อไทยก็จะไม่มีการผิดคำพูดแบบซ้ำซาก หลายครั้งที่เราเห็นตั้งแต่หลังจากการเลือกตั้ง การกระโดดข้ามขั้ว มาจัดตั้งรัฐบาลกับพรรค2ป3ป2ลุง โดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น การประกาศแก้ไขรัฐธรรมนูญ ว่าจะแก้ไขใหม่ทั้งฉบับ วันนี้ก็เปลี่ยนเป็นไม่แตะหมวด1หมวด2จากการบอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลครม.นัดแรกจะอนุมัติแก้ไขรัฐธรรมนูญทันที ก็ยังไม่ทำการหาเสียงว่าจะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตทุกคนคนละ 10,000 บาท วันนี้ก็แจกไม่ตรงปก รวมไปถึง การแก้ไขมาตรา 112 ที่พรรคเพื่อไทยเคยประกาศไว้ก็ไม่ทำ คือถ้าหากว่าพรรคการเมืองไม่รับผิดชอบในคำพูดเช่นนี้ การเลือกตั้งในวันข้างหน้าเราก็จะเห็นภาพนักการเมืองแข่งขันกันโกหก ใครโกหกได้โกหกไปได้คะแนน มากเท่าไหร่ยิ่งดี ได้สสมากก็มาจัดตั้งรัฐบาล จัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำตาม นโยบายที่หาเสียงไว้ เพราะ ไม่มีผล ทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น ผมอยากจะให้ประชาชน จดจำและตระหนักว่านักการเมืองหรือพรรคการเมืองใดที่ตระบัดสัตย์ผิดคำพูด ไม่รักษาสัจจวาจาต้องลงโทษทางการเมือง เราจะเห็นพรรคการเมืองตระบัดสัตย์ซ้ำซาก เราจะเห็นนักการเมืองพูดว่าจะไม่เล่นการเมืองตลอดชีวิต สุดท้ายก็เล่นการเมืองต่อ เราจะเห็นรัฐมนตรีประกาศบนเวทีดีเบตว่าจะไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีเลย แต่ว่าก็กลับมารับตำแหน่งรัฐมนตรี เมื่อนักการเมืองเป็นเช่นนี้เป็นการตอกย้ำ กระแสสังคมที่มีต่อนักการเมืองซึ่งนักการเมืองมีต้นทุนทางการเมืองต่ำอยู่แล้ว ก็ยิ่งทำให้ ตกต่ำลงไปอีก ก็อยากจะให้พรรคการเมืองและก็นักการเมืองตระหนักในเรื่องนี้ครับ อยากให้ พรรคการเมืองและก็นักการเมือง เป็น ผู้ที่ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีความน่าเชื่อถือ อยากให้ดูตัวอย่าง ซึ่งเกิดขึ้นในการเลือกตั้ง ล่าสุดครั้งที่ผ่านมา กรณีของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่ประกาศสนับสนุน ประกาศไม่สนับสนุน ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ว่าเมื่อพรรคประชาธิปัตย์มีมติเข้าร่วมรัฐบาลสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ คุณอภิสิทธิ์ ตัดสินใจทางการเมืองรับผิดชอบทางการเมืองลาออกจากสสทันที อย่างนี้แหละเป็นตัวอย่างของนักการเมืองที่รักษาสัจจะ เป็นนักการเมืองที่ พูดคำไหนคำนั้นอย่างแท้จริง ก็อยากจะให้พรรคการเมือง นักการเมืองช่วยกัน สร้างความน่าเชื่อถือ ในสถาบันพรรคการเมืองและในอาชีพนักการเมืองให้เป็นที่น่าเชื่อถือ ของประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ